สวัสดี วันนี้เราจะมาดูการทำถังขยะเปียก ไปดูเลย
ขยะเปียกเพื่อปลูกต้นไม้เนาะ ขยะมันต้องยับไปเรื่อย เปิดดาบคู่ออก
แล้ว
เปิดดาบคู่ออกแล้วก็ถมไว้ตรงนี้ เวลาจะย้ายไปก็ยกตัวนี้ไปย้ายไปนั้นตัวนี้ก็ต้นไม้มาปลูกเลย เดี๋ยวทำดีๆก่อนแล้วบอกบุว่าจะมาใกล้ น้ำไม่ใช่ไหลเข้า อย่าให้น้ำไหลเข้านะครับ ทำให้มันสูงสักหน่อย น้ำไหลเข้ามันจะเต็มเร็ว
เต็มตั่ว จะสาดน้ำไปนี่ซุมื้อแหละ
มันปิดไว้อยู่มันไม่เข้าหรอก น้ำสาดไม่เข้าแน่นอน ถ้าบอกหมูไม่เอาฝาไปย่ำทิ่ม กูกลัวมากเลย ได้เรียบร้อย หอมมุนเลย ให้พี่น้องได้ดูแล้วก็มาสิมา หูมันเลยทีละเพิ่นที่เห็นหู มันจะหลุดลงไปได้ไง มันจะมาหังลงไปปวดมันหลุดลง มันจะหลุดได้จังไง นะครับปิดแล้วนะครับ ห้ามเอาไปหย่ำนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ ทำดูเป็นตัวอย่างนะ